เดี๋ยวกูไปเป็นตำรวจกูจะมากระทืบมึงอะพวกมึงอะเดี๋ยวมึงรอไว้ไอ้สัตว์
ฮัลโหล
มึงขับไปจากสุรินทร์เหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
อยู่
ให้กล้วยช้างไงไอ้ขยะ
ร้านเพื่อนงัดร้านอยู่เมื่อกี้ โดนรื้อร้านเพื่อนไทยแย่แม่งมารื้อร้านเรา
เหี้ย ปากะ ติดต่อดีๆหน่อยครับ
ครับว่าไง
เออกูเป็นตำรวจดีกว่าไปเป็น ตำรวจอาสาดีกว่ากูจะกูจะปรับกฎให้กระทืบแม่ง
ว่าไงครับ
เนี่ยคนมายืนยันเนี่ยข้างนอก
ครับติดติดต่อเรื่องอะไรครับ
คนไหนคนไหน เราจะออกแก๊งใช่ไหมครับ
ครับ
คนยืนยันอยู่ไหนครับ
เจสเจสมาคุยเจส
กูจะไปเป็นตำรวจแล้วกูจะไปปรับกฎใครร้องกูกระทืบแค่นั้นแหละ
อันนี้คือ
อยู่ในตัวครับบัตรอยู่ในตัว
คือ ออกแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เขาจะออกแก๊ง
เปาทำเลยเปาทำเลย อันนี้คน
อืม
คนในแก๊งยืนยันเนาะ
เดี๋ยวกูจัดให้ตำรวจแบบโอพี
ดึงใบดึงใบเขาออกมาเลยก็ได้
ได้ขออนุญาตค้นตัวนะ
ครับ
เอ้าไปไหนอ่ะเพื่อน
อันนี้ให้เขาคุยกันก่อนไหม
เพื่อนอะ
ชอบ
เปล่า
ว่าไงครับ
คืออะไรเหี้ยอะไรก็กูออก
ให้เขา
มึงจะไปไหนอ่ะเออมึงจะไปไหนอ่ะ
นี่ไง ไปตามทางของกูกูไม่อยากทำงาน
เขาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนไหมเพราะถ้าถ้าดึงบัตรออกไปแล้วมันติด cooldown แล้วนะครับไม่สามารถกลับ
ใช่ครับไม่สามารถกลับได้นะ
ทำงาน
อ๋อที่ที่เราไปทำงานจีเหล็กเมื่อวานเปล่าเจส
มึงก็ไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวกูทำให้มึงเนี่ยเดี๋ยวกูส่งให้ของมึงอ่ะ
ไม่ทำเหี้ยอะไรคำพูดคนเยอะเกินเหี้ยน่ารำคาญ
โอ้ ไม่เพื่อนเดี๋ยวกูทำให้มึงก็ได้กูส่งให้มึงก็ได้มันใครด่ามึงไอ้เหี้ยไม่มีหรอกกูด่าให้
ร้องไม่มีไอ้สัตว์
ส่งให้มึงก็ได้ ไม่มีเพื่อนใครไม่มีหรอก
ดีเลยกี่วันล่ะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงกลับมาเข้าแก๊งได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เจ็ดวันครับติด
กูส่ง
เจ็ดวัน
cooldown เจ็ดวัน
ให้
งั้นผมเสนอ
ครับเจ็ดวัน
นานไม่เอา
ให้งั้นผมเสนอให้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะกลับมาอยู่ในแก๊งได้ได้ไหมครับ แต่ว่าห้ามเอาเรื่องเข้ามาไง
ไม่ได้ครับมันไม่ได้
ไม่ผมเสนออันนี้ผมเสนอไม่ใช่ว่าไม่ได้ผมแค่เสนอเฉย
เข้าได้เหรอ
ใช่ครับหมายถึงว่าเข้าได้อะ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเหมือนไอ้นี่ไงก็เหมือนตอนที่เขาแจ้งกันอะ ticket อะ
งั้นเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมถามได้ว่า
อาเธอร์มาทีซีดิอาเธอร์
อันนี้ผมแค่อันนี้ผมแค่เสนอนะอันนี้แค่เสนอเฉยๆนะ
มาทีซีดิน้อง
ได้ครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
เออ ไม่มาน้องมาคุยหน่อยน้องชาย
ไม่ต้องมาหรอกเลยเธอะไอ้เหี้ยกูชิว
เดี๋ยวกูฟาร์มให้ไอ้เฮียของแก๊งเฮียเหล็ก
เออ
งอมแล้วเนี่ยไอ้เฮียเมื่อกี้
ถ้าถ้าดึงบัตรดึงบัตรออกมาก็คือสามารถภายในยี่ห้ามเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ๆใช่ครับใช่ใช่ใช่หมายถึงว่า
ใช่ใช่มันกลับเข้ามาได้
อันนี้ผมแค่เสนอไปเฉยๆนะ
ไม่ตอนนี้มันมันทำได้ครับมันทำได้
เอามันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าห้ามเอาเรื่องเข้ามาถูกไหม
เจ็ดวันไหมเหรอ
อ่าใช่ครับ
ก็คือต้องคีนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ห้ามไปหาเรื่องด้วยถูกไหมในในระยะเวลานั้น
โอ้มันทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อนออกไปมันก็ไม่มีเรื่องไม่ได้อยู่เรียนเรียนเดี๋ยวกูฟาร์มให้ ไอ้เฮียเหล็กไงเออพี่ได้เหล็กเท่าไหร่เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้เท่าไหร่วะพี่ยูเหล็กอ่ะ
เราสองร้อยเองอยู่เลย
เออ
ร้องไอ้เหี้ย
เลขอะไรพี่เดี๋ยวผมโอนให้ก็ได้ค่าเหล็กอ่ะเลขอะไร
กูจ่ายแล้วเหล็กอะกูจ่ายแล้ว
ไม่ ส่งแล้วส่งแล้ว
เออเดี๋ยวกูตังค์ให้มึงก็ได้ล้านล้านหนึ่งอ่ะ
กูจ่ายแล้ว กูไปนั่งฟาร์มนอกเมืองมาไงแล้วมีคนมานั่งจับผิดกูไงเพื่อน
ผมมีตังค์แล้วเนี่ยผมเอาตังค์เอาตังค์ให้นายก็ได้ ตังค์ล้านเดียว
ร้านเดียวค่าอะไรค่ารถเหรอ โหไว้ก่อนเลย <laughs> ค่ารถไว้ก่อนเลย
ไม่ไม่ค่าเหล็กไงเพื่อนผมมีสองล้านเลยนะเว้ยดูถูกผมนะผมฟาร์มมานะเมื่อวานสองล้านอ่ะ
โหไอ้เหี้ย
ผมมีตังค์นะตอนเนี้ยบอกแล้วอะ
ไม่มึงส่งก่อนตัวมึงส่งก่อน ก่อนจะส่งให้กูอะมึงส่งก่อน
ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้วเพื่อนผมส่งไปแล้วของผมอ่ะปูนอาจจะเหลือเงินห้าแสนไงแต่ผมหาได้อยู่แล้วแหละแป๊บเดียว
ผมจะ ผมจะไปเดินตามทางสักไปเดินเตะฝุ่นสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อน
โอ้มันไม่มีอะไรทำเพื่อนมึงเชื่อกูดิทำมีหาเรื่องก็ไม่ได้ไม่สนุกหรอกลองคิดดีๆมันก็มันแหละแต่ว่ามันเหงาด้วยเพื่อน
ชิวๆเพื่อนโห
แต่เธอมันร้องนะเนี่ยไอ้เหี้ย จริงอันนี้ไม่ปั่นเพื่อนร้องจริง
ไม่มีร้องอะสัตว์เลอะเทอะ
จริงเพื่อนจริงไม่ปั่น
เดี๋ยวมันก็รู้ว่าร้องหรือไม่ร้องหลังจากเนี้ย
ทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ยเหี้ยเจ็ดวัน
งัดร้านกูรื้อหมดอะเอาง่ายๆกูกระทืบหมดอะงัดร้านอะ อย่าล่อมึงอะ
ฟาร์มไม่นานก็ได้เพื่อนงานงานแก๊งอะ
เอาเลยครับเอาเลย ผมอะผมพร้อมแล้ว ต้องถามสองฝั่งใช่ไหมครับหรือว่าไง
ใช่ครับใช่มันต้องถามทั้งคู่
อืม ไอ้นาสตีนเอ้ยทำไมกูยืนยันคนเดียวไม่ได้วะไอ้สัตว์
โกงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมึงพากูมาทำอะไรเนี่ยเพื่อนกูโดน โกงเลยเพื่อนเอาดีๆเพื่อนสาระไม่มาหรอกเชื่อกูดีเจ็ดวันเลยนะเว้ยเหี้ยมันทำอะไรไม่ได้นะเว้ย
โอ้โห
คือคือแบบทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับถ้าออกไปอ่ะ
อ่าใช่ครับใช่
แล้วถ้าเกิดเขามีเรื่องเงี้ย
ก็คือออกไปก็เหมือนเหมือนเป็นประชาชนเลยครับแก๊งห้ามห้ามยุ่ง
ถ้าผม อ๋อ
ใช่ครับ
ภายในเจ็ดวันใช่ไหม
เอ่อถ้าสมมติว่าดึงดึงบัตรออกไปแล้วใช่ไหมครับถ้าจะกลับเข้ามาต้องไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ระหว่างที่เขาออกไปนี่ถ้าเขาโดนอะไรที่ผมไม่สามารถช่วยได้หรอพวกผมอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ ก็คือเหมือนเหมือนเป็นประชาชนเลยครับปกติเลย
ผมจะไป ถ้าเดินตามทางฝัน ผมจะไปยูโทเปีย
อ่าฮะ ไม่มาหรอกเชื่อดิเพื่อนอืม
ผมจะไปเดินตามหาความจริง
จริงแล้ววะเพื่อนมันไอ้เหี้ยมันแค่มันแค่ไอ้เหี้ยไม่มีใครมาว่ามึงหรอกไอ้เหี้ยของแก๊งเหี้ยอะไรมันเสี่ยวเพื่อนกูจ่ายให้ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวทุกวันอ่ะถ้าทำทุกวันกูจ่ายมึงก็ได้เสี่ยวเพื่อนมึงก็ไปหาเตะฝุ่นเอาเดี๋ยวกูจ่ายให้เจ็ดวันไอ้เหี้ยมึงมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนน่ะ
ที่รออยู่ ดึงเลยครับของผมมาพร้อมแล้ว
ใช่ไหมพี่ยูพี่พูดหน่อยพี่
<laughs> ทุเรียน
พี่ชาย
เขาไม่รู้จะพูดอะไร
ยังยังไม่ยืนยันครับ
เออกูจะไปยูโทเปียกูจะไปตามหาความฝันในเฮีย
ครับ
เดี๋ยวรอ
ต้องรอไอ้เนี่ยคุยไอ้คนหนึ่งมาแบบว่าไม่ได้ทำอะไรแบบ
เอาแต่ว่าผมมีแบบในในในชีตผมเป็นไอ้นี่นะผมก็มียศอยู่นะในนั้นนะผมก็สามารถเอาตัวเองออกได้ปะใช่ไหม
ขอขออะไรนะครับขออีกทีได้ไหมเสียงมันเบา
leader leader ครับ
เขาเป็นรองแก๊งครับ
อ่าใช่ก็ออกได้นี่ถ้างั้นก็ตัวผมก็ยืนยันตัวเองไง
เอ่อถ้าถ้าเป็นรองมันต้องให้หัวครับ
อืม
โอเค
แต่ผมน่าจะไม่ได้เป็นนะผมดูผิดมั้งครับผมน่าจะไม่ได้เป็นมั้งครับ
พี่เป็น
เป็นรองครับหรือไม่งั้นก็ต้อง
อะ ไม่ค่อยมันนะกูว่า
โยน
มันยืนยัน
ย้ายหรือไม่งั้นก็ต้องย้ายย้ายสิทธิ์ให้คนอื่นครับ
อ่ะ ย้ายสิทธิ์ให้กับเจตตี้ครับเอ้ยให้ย้ายสิทธิ์ให้กับเนี่ยเจตตี้ครับเจตตี้ย้ายสิทธิ์ให้กับเจตตี้ครับผมย้ายเลยแล้วให้เจตตี้ยืนยันได้ใช่ไหมแบบนี้
คุณจะได้ยืนยันไหมครับเขาจะย้ายสิทธิ์ไปเป็นรอง
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยกูกูโดนอีกโอ้โหพูดอะไรเนี่ยมึงวู้
<laughs>
หาเหี้ยโอ้โหกูปวดหัวเลยไอ้เหี้ย
ไปเคลียร์กันก่อนไหมคะไปเคลียร์กันก่อนไหม
กูโดนอีกไอ้เหี้ยกูพูดอะไรเนี่ยดีๆเพื่อนกูโดนอีก
เออเรายืนยันไว้เจส
ไปงานร้าน
อ่ะเดี๋ยวกูโอนแซดโฟให้ไปขับอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ย
อ่ะท้ายคันคันหนึ่งอะ
พี่ว่าเราไปคุยไปเคลียร์ตกลงให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมา
ไม่เอาไม่เอา
ผมได้ยืนยันแล้วครับ
ติดต่อ
คุย
เหลือเขาเนี่ยแค่พูดคำว่ายืนยันก็จบแล้วถูกไหมครับ
ไม่เอาหรอก บ้าไอ้เหี้ยมึงให้กูพูดไม่เอาไอ้เหี้ยมันลำบากใจไอ้เหี้ยปวดหัวด้วยโดนอีก
โดนที่อะไรไม่โดน
โดนเพื่อนกูดูอนาคตเลยถ้ากูพูดเนี่ยกูโดน เละอะ ออมอะ
ไอ้ดับอยู่ปะไอ้ดับอยู่เลย กูโทรหามันเอง กูแล้วกูโอนสิทธิ์ให้ใคร นี่แหละตัวที่ ตัวไร้ปัญหา นี่แหละนี่แหละ ตัวนี้เท่านั้นต้องตัวนี้เท่านั้น
อะไรนะพี่
ไม่รับ
ก็คือต้องเขาเขาไม่รับครับ
สรุปสรุปคุณเจตรับรับเป็นรองรองแก๊งไหมครับหรือ
รับครับรับผมผมโยนให้เลยครับ เพราะผมจะไปยูโทเปีย
ไม่ถ้าเราเราโยนไปเขาต้องเขาต้องรับด้วยไง
แล้วหัวแก๊งรับรู้หรือเปล่า
อยู่อะ
หัวแก๊งต้องรับรู้ด้วยนะครับ
รับรู้อยู่แล้วครับผมคุยกันบ่อย
อะไรเจสไม่เอา
<laughs>
ไม่ยุ่ง เจสเที่ยวหน่อยดิเจส
ถ้าหัวแก๊งไม่รับรู้ทีซีไม่รับผิดชอบทุกกรณี
ไอพี่ผมไม่รู้ผมกลัวพี่ไม่เอา
นี่แหละน้องชายผมคนนี้แหละที่ไว้ใจ ถ้ามึงไม่รับโทรศัพท์กูนะกูจะไม่คุยกับมึงตลอดชีวิต ได้มึงตัดสายกูใช่ไหม
หนีพี่ รู้อนาคตป่ะ
เฮ้ยดาบโทรมาสวยดาบเพื่อนดูตั้งงี้ สวย สวยดาบ
ฮัลโหลว่าไงเพื่อนไอ้เหี้ยกูตายเมื่อกี้อะ
ดาบมาทีซีเพื่อนดาบมาทีซีแล้วมึงมึงมาปุ๊บมึงพูดยืนมึงมึงมาทีซีปุ๊บมึงพูดยืนพูดยืนยันนะเดี๋ยวเขาจะได้โอนกุญแจรถ
มีอะไร
แซด โฟร์ ไปให้ กูเหลือกูมี แซด โฟร์ ในตัวสองคัน
สวยพี่
สวย <laughs>
อ่าเนี่ยพีซี
ไม่ใช่ใช่
ใช่ครับถ้ามีปัญหาอะไรมาทีซีไม่รับผิดชอบนะครับ
ได้ครับยินดี
ใช่ครับ แล้วหัวหัวแก๊งอยู่ไหมครับ
อยู่ครับงานร้านอยู่มั้งครับ เอ้ยเขาลาหรือเปล่าเขาถ้าจำไม่ผิดเขาลานะเขาไม่มาหลายวันอยู่ครับ เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนอันนี้นะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรองนะครับก็คือเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวคนเขาจะมา คุยกันบ่อยแต่ละ ลิ้นห้อยตัวนี้ลิ้นห้อยหมดเลยอะมาแล้ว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 
ไหนพี่รถพี่
นะมาเพื่อนนะมาเพื่อนยืนยันนะเพื่อนยืนยันนะบอกเขายืนยันนะ
เร็ว Yes sir เจ้าของรถมาแล้วครับฮัลโหล
เนี่ย
ถ้าเรารับ
ยืนยันครับเนี่ยนี่คนนี้
ยืนยันครับเอารถครับกระเป๋าเก้าห้าหนึ่งครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ยืนยันครับยืนยันไปแล้ว
เทรดอันนี้คือเทรด
ฮัลโหลครับพี่แจ็ค
ไปบอลเอ้ยมึงโทรศัพท์บักโทรใหม่ดิ
ได้ได้พี่
ไม่แต่งต้องรออ่ะก็ต้องให้หัวรู้
It's hard to breathe, but that's alright.
อะไรรถอะไร
ผมอะ
ครับพี่ชาย
หัวจ่ายหัวจ่ายหัวจ่าย
ไม่มีอะไร
ว่าไงครับพี่ชาย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หัวใจ
อันนี้คืออันนี้อันนี้คือเราเราเทรดรถใช่ไหม
ครับ น่ามามาคุยนี้ครับเพราะน่าน่าสองคนนี้ครับผมผมกับเขาเนี่ย
ครับ
มากันเต็มเลย
ครับ
หรือว่า มาทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะโอ้ย
แม่
เนี่ยเรียกเรียกต้องเรียกดามมาครับตอนคนเยอะครับ
นะครับเราเราเราไม่ได้อันนี้ก็ได้
สวัสดีครับผมพร้อมแล้วนะครับ
ผมโอนให้เขา
ครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้คือโอนไม่ต้องไม่ต้องให้หัวแก๊งมารับรู้ด้วยอะดิ
ใช่ครับ
ไม่เมื่อกี้คุณบอกไม่ต้องนี่ถ้าผมจะโอนเนี่ยก็โอนได้เลยนี่
ก็คือเราก็คือทางนี้ทีซีไม่รับผิดชอบมาถ้าโอนลองให้คนนี้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคครับเปาเปาไหม
โลโลโลอะไรเนี่ยพี่
ก็เขา
เขาพูดไปแล้วครับทีซี
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเขาเหมือนคุยกันอยู่
ดาวทำอะไร
พี่ดาวทำอะไรเนี่ยพี่
คุยกับใครเนี่ยพี่
ก็ต้องบอกว่าให้หัวต้องให้หัวแก๊ง
เขาบอกเขาบอกว่าหัวแก๊งเขารับรู้แล้ว
ใช่หัวแก๊งครับใช่หัวแก๊งไม่อยู่ครับ
ลองดา
แกงไม่อยู่
ลองดา
ผมต้องเชื่อใครผมต้องเชื่อใคร
ลองดาบลองดาบ
ในรถผมเนี่ยพี่
ลองดาบลองดา
รถเราเหรอ
ลองดาบ
อันนี้อันนี้คือเราทำอะไรอะของเรา
เนี่ยครับที่ใครมายืนยันนี่ก็คือยืนยันเนี่ยครับคนนี้ละ
ยืนยันอะไรดาวรู้เรื่อง
เวลาเอ้ยแต่เวลาแต่เวลา
ไม่ตอนนี้คือผมผมต้องผมต้องเชื่อใครครับเนี่ย
ต้องให้หัวแก๊ง ยืนยัน
เชื่อผมเนี่ยผมสองคนเนี่ย
ผมเอารถเนี่ย
ไม่เดี๋ยวกูเบิกให้เพื่อนแป๊บนึง
สวยชิลๆเดี๋ยวผมรอ
เวลาทำอะไรนี่ต้องให้หัวแก๊งยืนยันทั้งหมดเลยครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่แต่ถ้าเป็นเป็นรองเป็นรองแก๊งก็สามารถสามารถทำได้ครับ
ไม่แต่ว่า แต่ไม่ไม่รับผิดชอบถูกไหม
ใช่ครับใช่
เนี่ยแหละครับเนี่ยเขายืนยันไปแล้วค้นเลยครับค้นตัว
อันอันนี้คือจะโอน
ใช่ครับ
รองแก๊งให้คนนี้ใช่ไหมหมวกขาว
โอนรถครับโอนรถ
ใช่ครับใช่
อ้าวอ้าวเขาแต่เขาบอกเขาโอนรถนะ
ก็คือคุณแจ็คกี้อ่ะเขาจะโอนสิทธิ์ให้คุณเป็นรองแก๊งอ่ะคุณจะรับไหมครับ
รับ
เอาดีๆพี่
แต่ว่าเรื่องเนี้ยต้องหัวแก๊งต้องรับรู้นะคะ ถ้ามีปัญหามาทีซีไม่รับผิดชอบนะคะ
ครับผม
โอ้ถ้าพี่ดับเป็นหัวแก๊งแก๊งแตกนะพี่
<laughs>
เอาไม่ได้เป็นหัวแก๊งมาเอารถคืออะไร
เป็นรองเป็นรองแก๊งเหรอ
รอเดี๋ยวรอหัวแก๊งก่อนก็ได้ครับ
อะไรเข้าปากเต็มเลยไม่รู้
ผมว่าเราเราไปคุยกันก่อนไหมครับ
รอจัดมินก่อนก็ได้ครับ
เอาอยู่เหรอวันนี้เขามาใช่ไหม โอ้ยน่าปวดหัวจัง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
เขา
เขาอยู่นะพี่ช่วงเช้า
เอยอาเธอร์อยู่
เขาไม่อยู่ครับ
เขาอยู่ครับ
อืม
เขาไม่อยู่
ผมผมต้องฟังใครครับเนี่ย
ผมเนี่ยผมไม่รอแก๊งผมโอนให้ดับนี่ไง
ไม่ก็ เอ่อเข้าเข้าใจอ้าวแต่เขาบอกว่าเขาโอนรถนะ
ไอ้ดับมึงยืนยันไหมเหรอเบิร์ด
อืม
เขายืนยันที่จะโอนรถไง
อืม
ไม่ใช่ครับมันมึนนะเนี่ยไอ้ดับมานี่ดับเพื่อนมานี่ดับดับมานี่
เอาละ
อันนี้อันนี้คือเราเราจะรับทราบเป็นรองแก๊งใช่ไหม
เนี่ยยืน เป็นไปดับเป็นไปไทยกูก่อนเดี๋ยวกูมา
ไปไหน
เออ กูก็อยู่ในแก๊งนี่แหละเพื่อน
เอาดีๆพี่
เจสยืนทำอะไรเนี่ย
งั้นไม่ต้องเอารถแล้วให้ดับ
เอ้ย ไหนรถเพื่อน
เนี่ยเดี๋ยวเบิกให้ดูเดี๋ยวเบิกให้ดู
ชิว
แต่มึงต้องยืนยันก่อน แดกที่อะไร ยืนยันไปเดี๋ยวกูให้รถเอา
ๆรถเป็นของผมยังน่ะ
เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเบิกให้แต่ว่ามึงต้องยืนยันตรงนี้ก่อนให้มันเสร็จก่อนตรงเนี้ย
นะครับอย่าง
เอารถเหรอ
ใช่
เอารถหน่อยพี่
ห้าแสนสามครับถ้าจะเอารถ
โอ้โหผมมีเยอะตังค์อ่ะพี่เอามาให้รถก่อน
เราเราต้องเอาจากคนนู้นก่อนต้องเอากุญแจมาให้ผมก่อน
ผมมีตังค์ตั้งเยอะเอารถอยู่ไหน
<laughs> รถอยู่ที่เขาสิไม่ได้อยู่ที่ผม
ไม่มึงต้องยืนยันก่อนเพื่อนนะครับ
อาเธอร์อยู่
สรุปอันนี้อันนี้ ยู เอฟ เราไปคุยกันเองก่อนไหมครับหรือไง
พี่ซีว่าเราไปตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยมาติดต่อนะ
ห่วยเอ้ย
ปวดฟัน
ตรงนี้ไปมันก็ไม่ไม่น่าจะได้อะไร
ไอ้เหี้ยนี่เสือกมึนแต่เสือกฉลาดในเวลาเดียวกันส้นตีนเถอะไอ้สัตว์
ขอเรื่องใหม่อีกทีได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันก่อน
สรุปสรุปเป็นอะไร
อ้าวโอเคโอเคครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
สรุปสรุปอะไรยังไง
เฮ้ย แล้วรถผมจะได้ไหมเนี่ย
ได้ครับถ้าเรามีตังค์กันได้เลย
แล้วถ้าสมมติผมมีบัตรโอนอยู่เอ้ยบัตรบัตรรถในตัวเนี่ยแล้วมันต้องไม่ต้องโอนนี่ใช่ไหมก็ให้ทีซีดึงไปก็ห้าแสนป่ะ
ผมมีตังค์โอ้โห ผมดูเหมือนคนไม่มีตังค์ไงเนี่ย
โอนรถใช่ไหมครับในตัว
ดูกระเป๋าใบใหญ่
ใช่ครับไม่ได้เปิดรถอะ
ไม่ได้เปิดมันก็มันก็ต้องใช้ใช้บัตรโอนรถอยู่ดีครับยังไงเราก็ต้องเปิด
ไม่ทีซีดึงตั๋วไม่ได้ครับในตัว
มันไม่ไม่สามารถดึงได้ครับมันเป็นระบบของเขามาแบบเนี้ย
อืม เจ๊เร็วเจ๊ให้มันจบเพื่อนเร็วๆอย่าลีลา
เขาน่าจะไปคุยอยู่ตรงนู้นนะครับ
เจ๊เจ๊เจ๊เร็วๆเจ๊
โหเจ็ดไม่มีตังค์บนรถโหไว้ก่อนเลย
แบบแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เย้เจทำดีๆสัตว์เร็ว
อ่ะอ่ะ
ถ้ามึงจะไปไหนเพื่อนมันโอ้มันไม่สนุกหรอก
โอเค
โอเคครับโอเค
ๆเร็วพูดซะ
ไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดิ
เร็วๆเร็วๆไปแล้วเร็วๆ
ไม่คุณ แจ็คกี้เขาจะมาออก
เดี๋ยวมึงต้องไปจิวเวลรี่ที่อะไรอยู่เร็ว
ไง แต่ว่า เขาไม่ยืนยันเพราะว่าคุณแจ็คกี้เป็นรองด้วยฉะนั้นต้องให้หัวเนี่ยมารับรู้ แล้วทีนี้ก็จะ โอนสิทธิ์ โอนโอนสิทธิ์โอนสิทธิ์คนอื่นให้เป็นรองแต่ว่าเขาไม่รับไง แล้วเรื่องเนี้ยเราถ้าจะโอนสิทธิ์จากรองเป็นคนอื่นหัวแก๊งก็ต้องรับรู้ถูกไหมล่ะ
เพื่อนโดนจริงเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
ทำไมอะคุณแจ็คกี้จะออกเรื่องอะไรอะคุณแจ็คกี้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นอะไรเลยปกติเลยครับไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ่ะแล้วถ้าคุณไม่
ของเธอ
ถ้าคุณปกติแล้วคุณจะออกทำไมคุณไม่ไม่สงสารน้องๆหรอทุกคนเขาก็รักคุณแจ็คกี้กันนะ
ไม่ไม่ได้เป็นอะไรครับอันนี้ปกติ
โอเคค่ะ
เร็วเจเร็วเร็วเร็วเจจะรีไลน์สัตว์
เฮ้ยวัยรุ่นครับเพลงอะไรวัยรุ่น
เดี๋ยวไอ้เหี้ยโง่เร็วเร็วเฮ้ยเขาห้ามด่าโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ทำดีเจ๊ทำดี
พี่
โดนด่าแล้วเนี่ยผมเนี่ยเพื่อน
จะไปผมจะไปมาดีเพื่อนเร็ว
อันนี้เราจะไปเตรียมตัวงานร้านกันไหมครับ อีก
เจ๊เจ๊
สามนาที
เจ๊ทำดีเจ๊ทำดีเจ๊
ไม่แกไปก็ได้ แกก็ไปทำอะไรก็ได้ แต่ว่าแกก็อยู่ในแก๊งของก็ได้
ก็เอากูก่อออกก่อนสิกูถ้ากูอยู่เนี่ยกูทำอะไรไม่ได้ไง
เขาว่าไงบ้าง
เออเออเขาบอกเขาไม่ได้เป็นอะไรอ่ะถ้าถ้าเขาบอกเขาไม่เป็นอะไรแสดงว่าเขาก็ไม่ออกแก๊งไงพี่
เดินทางอ่ะเพื่อนออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลไอ้โปโลน้องมายืนยันให้พี่มาน้องชาย
ก็นะก็ก็เห็นถามคุณแจ็คกี้แจ็คกี้บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ยืนยันเลย
ทีซี
ครับว่าไงครับ
ใครใครใครไปลองแก๊งอ่ะตอนเนี้ย
ก็คุณแจ็คกี้ครับเป็นรองแก๊ง
เนี่ยเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนลองแก๊งให้โปโลแล้วให้โปโลยืนยันต่อ
เอาดีให้ผมไปลองแก๊งเลยเหรอ
แต่เรื่องนี้ต้องให้หัวมายืนยันด้วยนะคะ
อ้าวไม่
ต้องให้จัสมินต้องมานะครับ
ก็ถ้าไม่มาก็ไม่ต้องรับผิดชอบไงครับอย่างที่เขาบอกไงเพราะเขาไม่อยู่ไง
หัวแก๊งไม่อยู่หัวแก๊งไม่อยู่เอาลองแก๊งมาให้ผมเลยไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยมาเขาเอาแล้วครับ
ผมจัดการเอง
สวยโปโลน้องชายตรงนี้
อันนี้คือชัวร์เราเราเราชัวร์แล้วนะ ถ้าสมมติว่าที่ผมดึงบัตรออกไปก็คือ คุณแจ็คกี้ก็คือต้องออกออกแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ไม่อันนี้เขาจะอ่าเอาสิทธิ์รองให้คนนี้ก่อน
เขายืนยันไปแล้วครับ
ไม่ถ้าถ้าอย่างนั้นคืออันนี้ขอขอถามนิดนึงได้ไหมคือคุณแจ็คกี้จะออกจากแก๊งเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากจะออก
ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรครับ ผมก็
อ้าวถ้ามันไม่มีเหตุผลอะไรคุณก็ไม่ต้องออกก็ได้
ผมก็ไปเดินเตะฝุ่นแล้วผมชิว
อ่ะแล้วเป็นเป็นลองแก๊งอ่ะแบบว่าใช้คำสั่งลองแก๊งออกเองไม่ได้เลยเหรอ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ๆโอ้โหทีซีเอ้ย
เหรอ
ใช่ครับต้องให้คนที่สูงกว่ามายืนยันด้วยครับ
ให้หัวรับ
ทำทรงเป็นยังไง
แต่ว่ารองแก๊งสามารถเอาแบบเด็กในแก๊งออกได้อย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อมามาเอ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 ารองแก๊งมาให้ผมดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเอง
ยืนยันแล้วคนยืนยันแล้ว
อ่ะโอเคเอาตามนั้นเลยเปา
สวย
เอาเอารองแก๊งมาให้ผมก่อนนะ
ได้ครับได้
เรา
แล้วก็ยืนยันออกไม่ไม่ผมต้องยืนยันออกก่อนปะ
ย้ายครับ โชว์บัตรประชาชนให้หน่อย
ขอขอดูบัตรประชาชนนะครับ
ทีละเรื่องอะ
อันนี้อันนี้โปโปโลขอขอดูบัตรประชาชนหน่อย
แต่ถ้ามึงไม่ยืนยันให้กูออกนะกูจะไม่คุยกับมึงโอเคปะ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าให้ให้คนอื่นใครอยากไปลองแก๊งปะ
กูคิดว่ากูไม่ทันเหลี่ยมไงเด็กน้อยเฮีย
ไม่ไม่มีใครอยากให้คุณแจ็คกี้ออกเลยนะ
นี่ครับเนี่ยเขาให้ไปไปไมโปโลไอ้เฮียเจ๊เร็วๆดิเฮียมึงอย่าลีลาดิเร็ว
เกือบได้เป็นละแต่อยากอยากคุยกับพี่ชายต่อไม่เอาดีกว่า
พี่จิวเวลรี่มาจิวเวลรี่มาพี่
ผมโดนเนี่ยผมโดนด่าแล้วเนี่ย
แล้วกูไม่คุยกับมึงนะ
บังคับ
แล้วกูจะหาวิธีออกให้ได้แล้วกูจะไม่คุยกับมึงนะทีหลังอะเดี๋ยววะ
กี่วันมึงจะไปกี่วันไอ้เหี้ย
กูจะไปมาลดีฟพักร้อนมัน
กี่วันวันกี่วัน
เออแป๊บเดียวไม่นานหรอก
เอาแล้วเรามินอ่ะเพื่อน
ก็อยู่ไง
ไม่รู้อะไรเลยนะเพื่อนถามอีกมันคุย
เออ
ด่าผมอีกเพื่อน
ไม่ด่าหรอกด่าไหม
กลับไปคุยกันก่อนก็ได้ครับเผื่ออาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากออกก็ได้นะ
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนผมไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ถ้างั้นก็ต้องเอาหัวมายืนยันครับอย่างเดียวเลยคุณจัสมินพาคุณจัสมินมานะ
ก็ผมโอนลองให้เจตี้ปุ๊บแล้วให้เจตี้ยืนยันได้ถูกไหมก็ได้สองสองทาง
อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณเจตตี้ครับว่าเขาจะรับหรือเปล่าหรือว่าเขาจะยืนยันไหม
ได้ครับได้งั้นเดี๋ยวเอางี้ถ้ากูไม่ตายร้านจิวเวลรี่เนี่ยกูให้มึงยืนยันนะแต่ถ้ากูตายก็ไม่ต้องยืนยันเห็นปะ
คืออะไรวะตาย
ถ้าสมมติว่ากูเล่นแล้วไม่ตายอ่ะ
มึงก็ต้องไม่ต้องยืนยันถูกปะถ้ามึงไม่ตายอ่ะได้ไปมามามา
ใช่
ไปเปลี่ยนชุดไหมครับพี่
ได้
มามามาไม่ตายหรอกนะไม่ตายรอดูเลยไม่ไม่
<laughs> ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูจะไปแบบหาอะไรทำชิวๆไอ้เหี้ย